สวัสดีครับ ผมชื่ออัลฟ่า วันนี้ผมจะมาอ่านพระธรรมโคโลสีบทที่ 2 ครับ เพราะว่าข้าพเจ้าต้องการให้ท่านทั้งหลายรู้ว่าข้าพเจ้าต้องต่อสู้มากเพียงไร เพื่อท่าน เพื่อชาวเมืองเลาดีเซีย และเพื่อทุกคนที่ไม่เคยเห็นหน้าข้าพเจ้าเฉพาะเป็นส่วนตัว เพื่อว่าพวกเขาจะได้รับการหนุนใจและผูกพันกันในความรัก ซึ่งจะทำให้เขาเปี่ยมด้วยความมั่นใจอย่างบริบูรณ์ในด้านความเข้าใจ และทำให้พวกเขารู้ความล้ำลึกของพระเจ้าคือพระคริสต์ ซึ่งคลังสติปัญญาความรู้ทุกอย่างซ่อนอยู่ในพระองค์ ข้าพเจ้ากล่าวเช่นนี้เพื่อไม่ให้ใครล่อลวงพวกท่านด้วยคำชักชวนที่น่าฟัง เพราะว่าถึงแม้ตัวข้าพเจ้าไม่อยู่ แต่ใจก็อยู่กับท่านทั้งหลาย และมีความชื่นชมยินดีที่เห็นท่านอยู่กันอย่างเรียบร้อย และเห็นความเชื่อมั่นคงของพวกท่านในพระคริสต์ ชีวิตที่บริบูรณ์ในพระคริสต์ เพราะฉะนั้นในเมื่อพวกท่านรับพระเยซูคริสต์องค์ผู้เป็นเจ้าไว้แล้ว ก็จงดำเนินชีวิตในพระองค์ด้วย จงหยั่งรากและก่อสร้างขึ้นในพระองค์ จงมั่นคงในความเชื่อตามที่ได้รับการสอนมาแล้ว จงให้การขอบคุณพระคุณทวียิ่งขึ้น จงระวังให้ดี อย่าให้ใครทำให้พวกท่านตกเป็นทาสด้วยหลักปรัชญา และหลอกคำล่อหลอกลวงที่เหลวไหลตามตำนานของมนุษย์ ตามพวกภูตผีที่ครอบงำจักรวาล ไม่ใช่ตามพระคริสต์ เพราะว่าความเป็นพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์ทั้งสิ้นดำรงอยู่ในพระกายของพระองค์ และท่านได้รับความครบบริบูรณ์ของพระองค์ เป็นทรงผู้เป็นศีรษะเหนือภูตผีที่ครอบครอง และภูตผีที่มีอำนาจทั้งหมด ในพระองค์นั้น ท่านทั้งหลายได้รับการเข้าสุนัตด้วยพิธีเข้าสุนัต ไม่ได้ทำด้วยมือมนุษย์เปล่า โดยการขจัดเนื้อหนังบาป ด้วยการเข้าสุนัตจากพระคริสต์ พวกท่านถูกฝังรวมกับพระองค์ในการบัพติศมา ที่พระเจ้าทรงให้ท่านเป็นขึ้นมาร่วมกับพระองค์ด้วย โดยความเชื่อในพลานุภาพของพระเจ้าผู้ทรงทำให้พระองค์เป็นขึ้นจากตาย และท่านซึ่งตายแล้ว เนื่องด้วยการละเมิดทั้งหลาย และเนื่องด้วยการไม่ได้เข้าสุนัตในเนื้อหนังของพวกท่าน ทรงทำให้ท่านมีชีวิตร่วมกับพระคริสต์ และทรงอภัยจากการละเมิดทั้งหลายของเรา พระองค์ทรงฉีกเอกสารนี้ที่มีคำสั่งต่างๆ ซึ่งต่อสู้และขัดขวางทางเรา และทรงขจัดไปเสียโดยตรึงไว้ที่กางเขน พระองค์ทรงปลดภูตผีที่ครอบครองและพวกภูตผีที่มีอำนาจ พระองค์ทรงประจานพวกมันอย่างเปิดเผย และมีชัยเหนือพวกมันโดยกางเขนนั้น เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครพิพากษาท่านทั้งหลายเลย ในเรื่องการกินการดื่ม ในเรื่องเทศกาล หรือวันต้นเดือน หรือวันสะบาโต สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเงาของสิ่งที่มาในภายหลัง แต่ตัวจริงคือพระคริสต์ อย่าให้ใครตัดสินพวกท่านด้วยการทำทีถ่อมใจ และด้วยการนมัสการพวกทูตสวรรค์ พวกเขาใฝ่ฝันอยู่ในนิมิต หยิ่งผยอง อย่างไม่มีเหตุตามความคิดฝ่ายเนื้อหนังของเขา และไม่ได้ยึดมั่นในพระคริสต์ผู้ทรงเป็นศีรษะ ซึ่งเป็นเหตุให้ทั่วทั้งร่างกายได้รับการบำรุงเลี้ยง และผสานเข้าด้วยกัน โดยข้อและเอ็นต่างๆ จึงได้เจริญขึ้นตามที่พระเจ้าทรงให้เจริญขึ้นนั้น ชีวิตใหม่ในพระคริสต์ ถ้าท่านทั้งหลายตายกับพระคริสต์พ้นพวกภูตผีที่ครอบงำของจักรวาลแล้ว ทำไมท่านจึงมีชีวิตเหมือนกับว่าพวกท่านยังอยู่ฝ่ายโลก ทำไมท่านยอมอยู่ใต้กฎต่างๆ เช่น อย่าหยิบ อย่าชิม อย่าแตะต้อง สิ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่จะพินาศเมื่อใช้มัน และเป็นเพียงกฎเกณฑ์คำสอนของมนุษย์ จริงอยู่สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนปัญญา คือการนมัสการด้วยความสมัครใจ การทำทีถ่อมใจ และการทรมานกาย แต่ไม่มีประโยชน์อะไรในการต่อสู้กับความใคร่ของเนื้อหนัง ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ